สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ไปกับน้ากอล์ฟนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ ก็ทริปนี้ก็จะมา ขับรถ อยู่เส้นริมทะเลนะครับ จังหวัดตรัง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือปากเมงนะครับ ท่าเรือปากเมงก็จะเป็นท่าเรือที่ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาใช้บริการ เหมาเรือไปเที่ยว4เกาะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้อมูลกันว่า มันมีเรืออะไรยังไงบ้างนะครับ ที่ไหนที่ท่าเรือปากเมงนี่ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ระหว่างนี้เราก็ ชมเส้นทางที่เข้า ท่าเรือปากเมงกันนะครับ ครับท่าเรือปากเมง เดี๋ยวเราจะไปดู ตรงนี้กัน ดูว่ามี เขาขายเรือสามเกาะอะไรยังไงนะครับ นี่เลย เดี๋ยวสอบถามหน่อยนะครับวันนี้ถ้าเรา มาแบบรถตู้คันหนึ่งนะสมมุตินะลงเรือ มีเที่ยวสามเกาะใช่ไหม
ครับ
แล้ว มีไปดูพยูนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ไปดูปะการังนะครับ
ไปดูปะการัง
ใช่ดูปะการังที่ก็ไปลอดถ้ำมรกตที่เกาะมุก
อ๋อเกาะมุก
แล้วก็ไปหาดเกาะกระดานหาดที่สวยที่สุดในโลก
อ๋อครับ
แล้วก็มาเล่นน้ำดูปะการังที่เกาะแหวนแล้วก็มาเกาะเชือกสี่เกาะครับ
อ๋อสี่เกาะ
สี่เกาะทะเลตรังก็มีอาหารเช้าอาหารเที่ยงพร้อมหมดทุกอย่าง
อือฮึ
ต่อคนท่านละ950 บาท
อ๋อคิดเป็นคน
ครับคิดเป็นมีประกันเดินทาง
มาร วมกับจอยกับคนอื่นจอยใช่ไหมเรือลำใหญ่ใช่ไหม
จอย วันเดียวจอย ครับลำใหญ่สองชั้นครับ
อ๋อก็ต้องมีเวลาออกเลยทั้งนี้เวลากี่โมง
แต่ถ้าท่าน ใช่ 9:30 เดินทาง
9:30
กลับมาเข้าฝั่งประมาณ4 โมงไม่เกิน5 โมงเย็น
อ๋อครับแล้วเวลาติดต่อนี่เหรอ
แล้วก็ ใช่มาติดต่อผมได้เลยโกเมียงทราเวล
อ๋อครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นเรือส่วนตัวก็เป็นเรือหางยาว
ครับ
ต้องดูว่าจำนวนกี่คนแล้วก็ใส่โค้ดนะครับเช่าเหมาลำหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องยนต์พร้อมหมด
อืม ครับ
มี
แล้วอย่างเช่าเหมาลำเรือหางยาวนี่เท่าไหร่
ก็ต้องอยู่จำนวนคนครับจำนวนคนว่า
สมมุติว่า10คนสมมุติรถตู้คันหนึ่ง
10 คนก็อยู่ที่4,500
4,500ก็คือสี่เกาะเหมือนกันเนี่ยแหละ
ในเรือจะมีครับจะมีน้ำแข็งชูชีพอุปกรณ์พร้อมไกด์ไม่มีอาหาร
มีหลังคาใช่ไหม
มีหลังคาเรียบร้อยครับมีหลังคาเรียบร้อย
มีหลังคา อ๋อ
หางยาวเนี่ยครับ long tail boat จะอยู่นี้ เนี่ยครับ
อ๋อ
นี่คือหางยาว
แบบนี้หางยาวนะครับ 4,500แต่ถ้าเป็นลำใหญ่เป็น
ใช่ครับ อ่า
ต่อคนละ900
ใช่950ครับ
950
ใช่ ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทนะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นเด็กโบ๊ทเช่าเหมาลำ
ถ้าสปีดโบ๊ทครับ
ไม่เช่าเหมาลำ
อ๋ออย่างสปีดโบ๊ทนี่ได้กี่คนอ่ะ
ครับ ก็หนึ่งเครื่องยนต์นั่งได้12ถ้าสองเครื่องก็นั่งได้30ถ้าสามเครื่องก็อยู่ที่45หรือว่า50คน
อ๋อ ครับ อืมก็ราคาก็ตามลดหลั่นตามไปนะครับ
ครับ ก็ ใช่ใช่ราคาก็ต่างกันไปครับ
ครับโอ้
ดูว่ามากี่คนประมาณเนี้ยครับ
อย่างสปีดโบ๊ทถ้าเป็นลำ10คนนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่10,000ครับ
10,000ใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ ถ้าสองเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ30คนก็อยู่ที่15,000ครับ
อย่างถ้าลำใหญ่เนี่ยถ้าจอยกรุ๊ปกันเนี่ยออกมีกี่โมงบ้างอ่ะ
ก็เรือใหญ่เรือใหญ่ใช่ไหมก็มีรอบเดียวครับเก้าโมงครึ่ง9:30 รอบเดียว
ใช่ มีรอบเดียว รอบเดียววันละรอบเดียว
วันละรอบครับแล้วก็กลับคือ9:30ไปจากหมุนแล้วก็ประมาณไม่เกิน5
อ๋อ
โมงเย็นเรือจะกลับมาเข้าฝั่ง
5 โมงเย็นเลยโหก็ทั้งวันเลยเนาะ
ครับใช่สี่เกาะใช่สี่เกาะทะเลตรังเลยพี่
<laughs> โอเค
ครับใช่
ครับพี่อันนี้โกเมียงนะครับ
ใช่ผมเองครับผมเองครับ
ครับครับโกเมียงขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับ หลังจากที่คุยกับโกเมียงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินทาง เลาะชายทะเลไปต่อที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมแล้วก็ต่อไปที่หาดยาวกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมกันแล้วนะครับอันนี้ก็ กำลังขับเข้าไปในอุทยานนะครับ เดี๋ยวก็ไปเดินชมกันว่า ริมทะเลหาดเจ้าไหมนั้นเป็นยังไงกันนะครับ หาดทรายสวยครับ แล้วก็ ใต้ต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับเหมาะกับการกางเต็นท์ ปูลมเยอะมาก แล้วก็มีหอยเล็กๆน่าจะมีปูเสฉวนเยอะด้วย บรรยากาศสงบมากครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบ ที่นี่เยี่ยมเลยครับ ทรายละเอียด แรงก็ไม่ดำนะก็พอได้ จุดนี้ก็เป็นจุดที่จะเดินไปชมภาพเขียนสีโบราณนะครับ เป็นทุ่นลอยน้ำเดินไปนะครับ ตรงนี้เดินเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นทะเลแหวกมาด้วยนะครับ เป็นทะเลแหวกช่วงที่ผมมานี่น้ำมันลดพอดี ก็ทุ่นก็วางอยู่บนพื้นทราย แต่ถ้าน้ำขึ้น ตรงนี้นะครับก็ จะเดินมาจากทางฝั่งไม่ได้นะครับ ก็จะแยกเป็นเกาะ นะครับ ต้องเดินตามทุ่นลอยไปครับ น้ำใสมากนะครับ ถึงแม้ว่าทรายจะสีไม่ได้ขาวมาก แต่ก็คือน้ำใสมากๆนะครับ จากอุทยานหาดเจ้าไหมเราก็วาร์ปมาที่หาดยาวเลยนะครับ ที่หาดยาวนี่ก็มีร้านอาหารอยู่ริมทะเลหลายร้าน แล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ ก็มาแวะทานอาหารหรือว่าจะมาพักที่นี่กันเลยก็ได้นะครับ มาชมกันครับบรรยากาศธรรมชาติที่หาดยาว ทริปนี้ผมก็มาขับรถเที่ยวริมทะเลตรังนะครับ เลาะจากท่าเรือปากเมง อุทยานแห่งชาติ หาดเจ้าไหม แล้วก็มาจบทานอาหารเที่ยงที่หาดยาวนะครับ จากนี้ก็ผมก็กลับนะครับ วันนี้ยังไม่มีโอกาสได้ลงทะเลตรังนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วจะถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชมอีกทีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมไปกับน้ากอล์ฟนะครับ สวัสดีครับ